สวัสดีคุณผู้ชมที่ผมอยู่กับรถ Vellfire 40 นะครับ ใครที่กำลังมองหาความเป็นส่วนตัวอยากติดตั้ง partition นะครับ เป็นผู้บริหารที่นั่งด้านหลังนะครับ ห้ามพลาดกับคลิปนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นรถ Alphard 40 หรือว่า Vellfire 40 นะครับ ตัว partition มาพร้อมกับทีวีขนาด 29 นิ้ว พร้อม Magic Glass นะครับ กระจกที่ปรับขึ้นลงไว้คุยกับคนขับรถได้ด้วยนะฮะนอกเหนือนั้น ระบบเสียงสามารถออกแบบตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลย งานติดตั้งเป็นแบบไหนติดตั้งออกมาแล้ว นั่งสะดวกสบาย ความกว้างไหม ดีขนาดไหนตามผมไปชมกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Vellfire 40 แล้วนะครับ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามาทำคอนโซลนะครับที่เป็น partition กั้นแบ่งระหว่างคนขับกับคนนั่งด้านหลัง เพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ตัว partition เนี่ยจะมีทีวีนะครับที่เป็นระบบสมาร์ททีวีขนาด 29 นิ้วนะครับ บอกเลยว่าพอมานั่งและสัมผัสในรถจริง ๆ ไม่แคบครับ นั่งสบายดูตำแหน่งวางขาของผมนะครับ นั่งสบายนะครับนอกเหนือจากนั้นเวลาเราปรับตำแหน่งพักเท้าขึ้นมานะครับตำแหน่งวางขาเราขึ้นมาเนี่ยก็ยังให้ feel การนั่งที่ดีนะครับ รวมถึงถ้าเราปรับเบาะด้านหลังนิดนึงนะครับ เราสามารถที่จะปรับเอนนอนได้นะฮะนี่นะครับในกรณีที่เป็นผู้บริหารนั่งด้านหลังบอกได้เลยว่าได้ความสะดวกสบายมากๆ ในส่วนของตัว partition นะครับมาพร้อมกับความเรียบหรูนะครับมาพร้อมกับทีวี แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกระจก Magic Glass นะครับมีพอร์ต USB นะครับรวมถึงระบบเสียงที่เป็นโซนด้านหลังแบบนี้เรียกได้ว่าได้ความเป็นส่วนตัวมากๆเดี๋ยวตามผมไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละจุดเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมกับ partition ในรถ Vellfire 40 คันนี้นะครับบอกได้เลยว่านั่งแล้วไม่อึดอัดนะครับนั่งแล้วได้ความสะดวกสบายอยู่นะครับสามารถปรับนอนปรับลักวางเท้าขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่ติดด้วยนะฮะมีทีวีขนาด 29 นิ้วมาพร้อมระบบเสียงบอกเลยเหมือนอย่างกับอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยนะครับใครที่ต้องการความสะดวกสบายความเป็นส่วนตัวในรถห้ามพลาดเลยนะครับกับ partition ในรถ Alphard Vellfire 40 นะครับเป็นตรงรุ่นเลยก็ว่าได้ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ เบอร์โทร 0817348370 เป็นเบอร์ผมเองนะครับ add ไลน์มาสอบถามกันได้พิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio ก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ความสุขทุกการเดินทาง Happiness on Road และพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ